ไป สวัสดีค่ะ บริษัทซิสเซิลยินดีต้อนรับนะคะ ดิฉันสุกัญญารับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่เราอยู่ในช่วงของ Variety Talk นะคะของบริษัทซิสเซิลนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ สมาชิกท่านหนึ่งนะคะ ที่ทำเครือข่ายของเรานะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เราจะไปลองสอบถามคุณดูนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณพ่อทำซิสเซิลมานานหรือยังคะ
อ่าได้สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนแล้วนะคะ
ครับ
คิดคุณพ่อคิดยังไงเกี่ยวกับบริษัทนี้บ้างคะ
อ๋อรู้สึกว่าอ่าประทับใจในผลิตภัณฑ์ แล้วก็เลยได้มาทำเป็นธุรกิจ
ผลิตภัณฑ์ ธุรกิจนะคะตอนนี้คุณพ่อมีอาชีพอื่นนอกเหนือจากอาชีพนี้ไหมคะ
ครับ อ๋อไม่มีอ่ายึดที่นี่แล้วก็ทำที่ซีเซลเนี่ยครับ
คือยึดนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณพ่ออ่า รายได้ในการต่อเดือนอย่างเงี้ยได้รับเข้ามานี้ เยอะไหมคะหรือว่า
อ่าเริ่ม เริ่มแรกนี่ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
เริ่ม มีคำเป็นการเริ่มต้นใช่ไหมคะ
เป็นการเริ่มต้นแต่ว่าก็อ่าระดับหมื่นหมื่นขึ้น
โอ
ห้าหลักค่ะ
้
ต่อ
ห้าหลักนะคะ
ต่อเดือน ครับครับ
ถือว่าเยอะสำหรับสามเดือนแรกนะคะ
ใช่ใช่ครับ
เยอะกว่าพนักงานทั่วไปอีกนะคะเยอะกว่าเงินเดือนหนูอีกค่ะ
ครับครับ ครับ
แล้วคุณพ่อประทับใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อผมประทับใจสินค้าตัวฟูคอยดอนมากที่สุดเนื่องจากว่า อ่ามันเป็นสาหร่ายสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีสารลิมูมุยนะครับซึ่งในพืชชนิดอื่นมันไม่มีนะครับ และตัวนี้เป็นตัวที่ให้อ่าต่อต้านอนุมูลอิสระ และปกติเนี่ยอ่าคุณลุงจะ อาจจะอ่อนอ่อนเพลีย
อ่อนเพลียไหมร่างกายไม่แข็งแรง
บ่อยๆ ร่างกายไม่แข็งแรงแล้วพอมาดื่มแล้ว อ่าลุงสามารถขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
โอ้
โดยไม่ต้องหยุดเลยนะครับ แล้วก็พอได้ตัวนี้นะครับช่วยในการเราจะรู้สึกพละกำลังเรามีเพิ่มมากขึ้น
ตัวนี้นะคะ
แล้วก็ทำงานได้มากขึ้น และสุขภาพก็ดีด้วย
ราคานี้เป็นไงคะคุณพ่อ
ก็ถือว่าไม่แพงครับ
ไม่แพงเนาะเพื่อแลกกับสุขภาพของเรานะคะ
ไม่แพงครับ เพื่อเลยครับผม
ฟูไคดอนตัวนี้นะคะซิสเซอร์ขอแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะราคาไม่แพงนะคะ